เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชสร้างความรู้ความเข้าใจโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีการแข่งขันสูงในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เกี่ยวกับการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนในการเข้าสถานศึกษานำระบบคุณธรรมเต็มรูปแบบมาใช้ในการคัดเลือกคนทุกระบบรวมถึงระบบการศึกษา
คือถ้า เป็นการทุจริตเลยนะครับเกี่ยวกับ วงจรเนี้ยเกี่ยวกับระบบเนี้ยก็คือการ จ่ายเงิน หรือไม่ใช่เฉพาะเงินอาจจะจ่ายเป็นผลประโยชน์ตอบแทนอื่นใดก็แล้วแต่นะครับเพื่อแลกกับการที่ให้ผู้ที่ไม่ได้เข้าระบบสอบเนี่ย ผู้ที่สอบไม่ได้ง่ายๆนะครับเข้าเรียนในสถานศึกษาที่มีการแข่งขันสูงโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนที่ระดับจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากำลังมาตรการเราป้องกันไม่ให้เกิดกรณีอย่างเงี้ยนะครับเกิดมากำกับติดตามมาพูดคุยมา แลกเปลี่ยนมารับฟังนะครับกระบวนการต่างๆที่เขารับนักเรียนเนี่ยว่าเป็นไปตามที่ราชการ ระเบียบระบบกำหนดไว้หรือไม่นะครับอันนี้คือหลักใหญ่สำคัญของภารกิจนี้คือภารกิจการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทุจริต ว่าด้วยการ เรียกรับ เงินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อตอบแทนกับการเข้าศึกษาในสถานศึกษาที่มีการแข่งขันสูงครับ
แป๊ะเจี๊ยะหมายถึงเงินพิเศษหรือทรัพย์สินที่จ่ายให้กับหน่วยงานราชการหรือเอกชนเพื่ออำนวยประโยชน์หรือสิทธิพิเศษในการดำเนินงานโดยมิชอบในหน้าที่ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการ มีบทบาทให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลที่จะเป็นคณะกรรมการรับนักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษา โดยยึดแนวนโยบายการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหลักในการรับนักเรียนส่วนโรงเรียนสามารถกำหนดแนวปฏิบัติโดยยึดถือสพฐ.เป็นหลักภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา
กรณีของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนั้นมีตัวอย่างที่น่าชื่นชมก็คือว่า เราไม่มีนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนักเรียนสอบ 100% ทั้งในเรื่องของห้องเรียนปกติและก็ห้องเรียนที่เป็นความสามารถของนักเรียนมาสอบล้วนๆนะครับไม่มีนักเรียนเงื่อนไขพิเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกรณีที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับโรงเรียนก็สามารถที่จะ คัดนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถและก็มีศักยภาพมาเรียนเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อ
เป้าหมายของเราจริงๆก็คือการพัฒนานักเรียนทุกคนสู่ความเป็นเลิศนี่คือเป้าหมายจริงๆท่านเมื่อเราตั้งโจทย์อย่างนี้เนี่ย เราจึงมาสู่กระบวนการที่รับนักเรียนเราตั้งโจทย์ว่า เราจะสร้างโอกาสที่เป็นธรรมให้กับนักเรียนทุกคน เราจึงตัดประเด็นของการรับเงินเพื่อแลกเข้าเรียน การที่เรารับนักเรียนที่มีศักยภาพโดยตรงเข้ามาเล่าเรียนในโรงเรียนเนี่ยเมื่อนักเรียนจบออกไปเนี่ยนักเรียนจะมีความภาคภูมิใจในโรงเรียนของตัวเอง แล้วจะ สะท้อนกลับมาพัฒนาโรงเรียนของตัวเองต่อไปเมื่อนักเรียนจบไป เพราะเป็นการสร้างความเชื่อถือความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่สร้างโอกาสที่เป็นธรรมกับทุกคนนี่คือเหตุผลหลักการคิดของโรงเรียนเบญจมราชูทิศครับผม
ในความเห็นส่วนตัวแล้วผม มีความรู้สึกว่าเห็นด้วยมากครับที่ผู้บริหารโรงเรียนและก็ทางโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนั้นได้ใช้ระบบนะครับสอบเข้า 100% โดยไม่มีระบบอุปถัมภ์นะครับหรือระบบฝากเข้าเพราะว่าในความคิดเห็นก็คือจะได้ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม คนมีเงินหรือคนไม่มีเงิน ก็สามารถที่จะ ให้ลูกใช้ความสามารถของตัวเองสอบเข้าโรงเรียนที่อยู่ในระดับแนวหน้าของจังหวัดได้ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่จะสร้างสรรค์ทำให้สังคมของเรานั้นเติบโตไปอย่างมีคุณภาพเด็กที่เรียนก็เป็นเด็กที่มีคุณภาพจบออกมาก็เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ ยอดเยี่ยมมากครับเห็นด้วยอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับที่ทางหน่วยงานราชการนะครับหันมาลดความเหลื่อมล้ำและก็สร้างความเป็นธรรมนะครับให้กับสังคมในทุกมิติมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
การกำหนดแนวทางการรับนักเรียนให้สอดคล้องกับการรับนักเรียนของสพฐ.และตามบริบทของโรงเรียนตั้งแต่แผนการรับนักเรียน การเพิ่มจำนวนนักเรียน การกำหนดเงื่อนไขพิเศษ หรือความสามารถพิเศษ ที่สามารถดำเนินการได้สอดคล้องตามแนวปฏิบัติของสพฐ.เขตพื้นที่การศึกษาก็จะดูแลทุกขั้นตอน เสนอเหตุผลความจำเป็นในการรับนักเรียนมาที่เขตพื้นที่การศึกษา ให้กรรมการระดับพื้นที่การศึกษาให้ความเห็นชอบ
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีเงื่อนไขพิเศษนะครับผลดีที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนก็คือเรื่องของคุณภาพทางการศึกษา เพราะว่าเราจะมีการเหมือนการรับนักเรียน แบบสอบเข้า 100% ถ้าสอบเข้า 100% ว่าเราจะได้นักเรียนที่มีคุณภาพทั้งหมดนะครับนะคุณภาพทั้งหมดสมมติกัญญาณีศรีธรรมราชมีแผนการรับนักเรียน 360 คน เราก็จะได้นักเรียนที่สอบตั้งแต่อันดับที่ 1 ถึง 360 แล้วก็สามารถพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าว่าเรามีเงื่อนไขพิเศษอยู่ ถ้ายังมีเช่นลูกครูบุคลากรก็จำเป็นต้องดูแลนักเรียนเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับคนอื่นครับนั่นคือประเด็นที่ว่าควรจะมีหรือว่าไม่มีนะครับซึ่งมองได้ทั้งสองประเด็นอยู่ครับ
ในส่วนของเงื่อนไขพิเศษในปีนี้สพฐ.ก็จะมีการกำหนดไว้4ข้อด้วยกัน แต่ว่าถ้ามีนอกเหนือจากที่4ข้อเราสามารถกำหนดได้ โดยโรงเรียนจะให้เหตุผลความจำเป็นนะคะในการรับชี้แจงมาแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการเขตพื้นที่ให้ความเห็นชอบ ก็จะมีเกี่ยวกับการแก่บุคคลที่มีอุปการะคุณในส่วนของโรงเรียนก็จะกำหนดรายละเอียด แล้วก็มี กำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกและมีคณะกรรมการพิจารณานะคะด้วยความเป็นธรรมค่ะ
คนเป็นผู้ปกครองเราก็อยากให้ลูกเราได้เข้าเรียนในสถานที่ดีที่สุด และก็เป็นอะไรที่ใช้ความสามารถของตัวเอง คือได้เขาได้แข่งขัน และก็ใช้ความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่เขาเข้าได้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้ แต่โดนแทรกแซงจากคนที่เขามีกำลังมากกว่า ก็ทำให้บั่นทอนความรู้สึกของลูกหลานเรา ถ้าเป็นไปอย่างเท่าเทียมก็ดีมากเลยค่ะ
ข้อห่วงใยของป.ป.ช.ต่อบริบทของแต่ละโรงเรียน แผนการรับนักเรียน การเพิ่มจำนวนนักเรียน การกำหนดเงื่อนไขพิเศษ หรือความสามารถพิเศษที่สามารถดำเนินการได้สอดคล้อง ตามแนวปฏิบัติของสพฐ.เขตพื้นที่การศึกษา การถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การตรวจสอบทุกขั้นตอน จึงน่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญ จะให้ความเป็นธรรมในการคัดเลือกเข้าเรียนที่ไม่มีผลประโยชน์หรือแป๊ะเจี๊ยะเข้ามาเกี่ยวข้อง